จะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อหนุ่ม V B T S ที่เขานะครับเพิ่งเปิด ไอ จี ได้ไม่นานมาเผลอกดติดตามสมาชิกวง BLACKPINK ก็ไปดูกันเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นมายังไง สวัสดีครับทุกคน ใครที่เป็นติ่งวงการ K-pop นะครับก็น่าจะรู้กัน ว่าเมื่อไม่นานมานี้นะครับเป็นครั้งแรกเนี่ยที่วง บี ที เอส นั้น ได้มี ไอ จี หรือว่า Instagram ส่วนตัวนะครับเป็นครั้งแรก ซึ่งก็แน่นอนนะครับไม่ว่าจะแฟนคลับหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยก็ตามไป follow กัน ก็เลยทำให้ยอดติดตามของ บี ที เอส นะครับพุ่งขึ้นสูงมากๆ ซึ่งสูงที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น V B T S ที่ยอดผู้ติดตามของเขานะครับจะถึง สิบเจ็ด ล้านแล้ว อันนี้คาดว่าน่าจะเปิด ไอ จี มาไม่ถึง หนึ่ง วันนะครับ ก็ถือได้ว่ายอดขึ้นโหดมากๆเลยสำหรับวงนี้ จนมาถึงในเมื่อเช้านี้นะครับก็ได้มีสิ่งที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยตกใจมากๆ เหตุเกิดจากมือใหม่ในการเล่น ไอ จี อย่าง V B T S นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย V จะติดตามแค่ เจ็ด คนเท่านั้นนะครับ คือสมาชิกในวง และก็เป็น account หลักใน ไอ จี ของ บี ที เอส แต่ว่าน่าแปลกนะครับ ในเมื่อเช้าเนี่ยใน ไอ จี ของ V นั้นเพิ่มขึ้นมาเป็น แปด คน ด้วยความตกใจแล้วก็ประหลาดใจนะครับ แฟนๆเลยเข้าไปดู ซึ่งปรากฏว่าพอเข้าไปดูนะครับ ก็ตกใจยิ่งกว่าเดิมอีกก็คือ ได้เห็น V B T S นะครับเริ่มกดติดตาม Jennie BLACKPINK แฟนคลับก็งงมากๆเลยนะครับว่าอยู่ดีๆเนี่ย Jennie ไปเป็นสมาชิกวง บี ที เอส ได้ยังไง เพราะว่าเห็นว่าแต่ละคนนะครับติดตามสมาชิกด้วยกันเท่านั้น แต่ก็หลังจากที่แฟนๆตกใจไปได้สักพักนะครับ คนที่วีติดตามใน ไอ จี เนี่ยก็กลับมาเป็น เจ็ด คนเหมือนเดิม คือไม่ได้ฟอลเจนนี่อีกต่อไปแล้ว ในส่วนของ V นะครับก็ได้ออกมาบอกว่า ตรงที่แนะนำใน ไอ จี เนี่ยมีวิธีเอาออกไหม เป็นแอปที่น่ากลัวจริงๆนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า V นะครับมีการแนะนำ ไอ จี ขึ้นมา แล้วก็มีเจนนี่ BLACKPINK ด้วย V ก็เลยมือไปโดนนะครับ กลายเป็นว่าได้ติดตามเจนนี่ BLACKPINK ซะงั้น ประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าการมือลั่นในครั้งนี้เนี่ยทำเอาเหล่าแฟนๆนั้นตกใจมากๆจริงๆ แฟนคลับบางคนก็ได้แซวนะครับว่าเจนนี่เนี่ยเกือบได้เป็นบอยแบนด์แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเกือบหล่อกันเลยทีเดียว ต่อมาในวันนี้นะครับลิซ่าเนี่ยได้มาอัปเดต Weverse แบบเต็มๆ หลังจากที่ลิซ่านะครับหายไปจาก Weverse มานานมากๆ ส่วนใหญ่ที่มาอัปเดตก็จะเป็นพี่จีซูนะครับเป็นหลัก ก็มาดูกันครับว่าลิซ่าเนี่ยมาสื่อสารอะไรบ้างกับเหล่าบลิงค์ในตอนนี้ นี่นะครับเธอก็มาพร้อมภาพนี้เป็นภาพที่ลิซ่าเนี่ยถ่ายรูปคู่กับลิซ่านะครับลิซ่าก็เริ่มด้วยจากการทักทายเหล่าบลิงค์นะครับว่าเธอเนี่ยกลับมาแล้ว หลังจากที่เธอนะครับ log out จากรหัสไป แล้วลิซ่านะครับก็ไปหา password ของตัวเองอยู่ในที่สุดเนี่ยก็กลับมาได้แล้ว แล้วก็นอกจากนั้นนะครับลิซ่าก็ยังมาอัปเดตสุขภาพล่าสุดของเธอด้วย บอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนี้ฉันสุขภาพดีแข็งแรงแน่นอน และก็ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยลิซ่าก็ได้ทำการถามไถ่เหล่าบลิงค์นะครับว่าทุกคนโอเคไหมทำไมในช่วงช่วงนี้เนี่ยอากาศมันหนาวจังลิซ่านะครับไม่อยากจะออกไปไหนเลย อยากจะอยู่แต่ในเตียง ซึ่งสุดท้ายนะครับก็บอกให้เหล่าบลิงค์เนี่ยอย่าลืมใส่เสื้อผ้าหนาๆ ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามาอัปเดตแล้วสักทีสำหรับลิซ่าใน Weverse แอดมินก็ยินดีกับลิซ่าด้วยนะครับที่หารหัสเจอแล้ว ซึ่งนอกจากการมาอัปเดตนะครับลิซ่าเนี่ยยังมีการมาตอบคอมเมนต์คนไทยด้วย ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับแฟนคลับของลิซ่านะครับในช่วงนี้ลิซ่าเนี่ยมีทั้งงานมีทั้งการมาอัปเดต โอเคครับก็จบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วย แล้วไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ